สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการ Fzx Gamer นะครับผมและวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือนะครับผมเซิร์ฟ Career RP นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผมก็ เราจะมาทำงานกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ EP ที่ 5 นี้นะครับผมเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับก็โอเคใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Career นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปที่ผมสอนโหลดได้นะผมจะทิ้งลิงก์คลิปเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นั่นเองนะครับผมนะสามารถไปดูได้เลยแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องแอดมินด้วยนะครับผมก็ช่องCareer Channel นะครับผมไปกดติดตามด้วยนะฮะก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวงานอะไรกันดี เราทับ GPS นะครับผมจริงๆผมอยากทำงานผิดกฎหมายนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะจำกัดเลเวลนะ ผมก็ขอทำงานถูกกฎหมายก่อนแล้วกันนะครับก็ขอเป็นงานรีดนมวัวแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีดนมวัวกันเลยนะครับซึ่งสถานที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผม เราก็ต้องไปเช่ารถกันก่อนนะครับอ้าว <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยน skin เฉยนะครับแสดงว่ามันเป็น skin ของหน่วยงานนะครับ <laughs> คือเราไปทำคลิปไอ้นี่ไง ทำคลิปอะไรวะ เราไปทำคลิปไอ้แบกโลงถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะผมคือผมต้องเปลี่ยน skin ให้มันแบบ มันใส่สูทไง ก็เลยแบบอาจจะ เป็นหน่วยงานนะครับ MIB อ่ะนะครับโอเคตอนนี้เซิร์ฟมันรีนะครับต้องขออภัยนะครับผมอ่ะจุดออกเกมล่าสุดอ้าว เดี๋ยวแล้วทำไมผมเป็น skin นี้อ่ะ อ้าวอยู่ดีๆ skin ก็กลับมาเหมือนเดิม what โอเคงั้นเราก็มาทำกันเลยนะครับผม rent car โอเคเราได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่งานกันเลยนะครับผม ซึ่งงานก็อยู่ค่อนข้างไกลนะครับ อุ้ย ตอนนี้เราก็ทำมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามจนมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับผมก็อย่างไรก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับภายในเซิร์ฟมีคนเล่นเท่าไหร่ตอนนี้60 กว่าคนนะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมนะภายในเซิร์ฟ Career เนาะ นะครับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ โอเค คือเราเล่นมา5 part แล้วครับท่านผู้ชมนะแต่ว่า เงินมีอยู่แค่ 3,000 กว่าบาทนะครับ คือมันต้องใช้จริงๆนะครับผมอย่างเช่นซื้อน้ำซื้อข้าวนะครับผมนะไหนก็ โดน นายกหักภาษีอีกนะครับผมนะรัฐบาลนะเก็บเยอะเกินนะ <laughs> โอเคเฮ้ยตอนนี้รู้สึกหิวน้ำแล้วท่านผู้ชมผมรู้สึกผมจะซื้อน้ำกักตุนเอาไว้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี่ไงโค้กนะครับกินเข้าไปนะครับ มันสามารถเช็คได้ด้านล่างนะครับผมจะเป็น น้ำแล้วก็อาหารนะครับโอเคแล้วใกล้มาถึงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมีคนเปิดกล่องสมบัติอีกแล้ว ใครรู้ว่ามันเปิดกล่องสมบัติยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเฮ้ยมันก็เปิดกล่องสมบัติเยอะเกินไปบางทีอะนะครับ โอเค <laughs> ดูฟาร์มวัวดิ Eater Boat นะครับผม Eater Boat Farm ว้าวโอเคเรามาที่ผู้ดูแลฟาร์มวัวนะครับกด space bar แล้วก็สมัครงาน 1,000 บาทด้วยนะครับผม แล้วก็ไป โอเคแล้วก็ทับรีดนมตรงนี้นะครับผม โอ้ สมัครทำงาน 1,000 บาทด้วยอุ้ยเดี๋ยว วัวมันเดินได้ด้วยนี่หว่าท่านผู้ชมโอเค ทับรีดนม รีดนม อ่ะไหนวะ อ๋อต้องรีดนม2ด้วยนะครับเมื่อกี้กดผิดขออภัย รีดนม2นี่ <laughs> เดี๋ยวโอ้ รีดนมวัวอย่างงี้เลยเหรอเอาอย่างงี้จริงดิ รีดนมวัววะท่านผู้ชม เอาเรื่องว่ะ เนี่ยฮะเฮ้ยได้นมวัว4กิโลกรัมว่ะ เฮ้ยก็ทำง่ายท่านผู้ชมเนี่ยทับรีดนม2ไปเรื่อยๆนะครับคือมันก็มีแต่ละช่องนะมันจะเป็นล็อกอยู่นะเนี่ยเช่นล็อกที่1เนี่ยก็จะมีแบบรีดนม1นะครับอันนี้รีดนม2รีดนม3รีดนม4ก็ว่าไปนะครับผมนะ โอเคนี่ไงท่านผู้ชมมันก็เก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับเฮ้ยทำง่ายท่านผู้ชมแล้วก็ระบบก็ดีด้วยนะผมว่ามันเป็นแบบมีวัวเดินมานะแล้วก็เราก็รีดนมนะครับแต่เสียดายไม่มีถังนะถ้ามีถังด้วยนี่สุดยอดเลยนะแต่ว่าผมว่าขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผม ก็ได้รอบละ4กิโลนะฮะ ก็โอเคนะครับผมแล้วก็ต้องรอประมาณ10วินะครับในการรีด1ครั้งนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับภายใน เซิร์ฟนี้ในการรีดนมวัวอ่ะทำไมตอนนี้ได้2กิโลอ่ะมันน่าจะสุ่มด้วยนะครับผมว่าเราจะได้1กิโลหรือว่า2กิโลนะแต่ส่วนใหญ่จะได้เป็น4กิโลนะเราได้มา 2-3 รอบแล้ว4กิโลเนี่ยเพิ่งได้2กิโลเมื่อกี้นี่เองนะ โอเคนะเนี่ยได้3กิโลแล้วนะผม โอเคก็กดใหม่นะครับ ทับรีดนม2กดไปนะครับ ก็ทำง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับงานนี้เนาะคือใครที่หางานทำอยู่ก็ลองมาทำดูนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าราคานมเนี่ยมันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับแบบว่าขายได้ดีหรือเปล่านะ ถามว่าขายได้ดีนี่แบบมันต้องจัดนะ มันต้องทำเป็นงานหลักนะครับผมจริงๆงานภายในเซิร์ฟก็มีค่อนข้างเยอะนะผมเป็น9งาน10งานเลยเนาะ ก็มีให้เลือกทำเยอะแยะนะครับผมแล้วแต่ใครจะชอบนะผมว่าจะทำงานอะไรนะครับผม ขอเข้าแก๊งเราก็อยากเข้าแก๊งบ้างนะแต่ว่าเสียดายว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็มารีวิวงานกันนะครับผม คืออันนี้ก็แบบเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับใครที่แบบหางานทำอยู่นะครับก็ลองมาทำงานที่ผมมารีวิวดูได้นะครับผมก็มีคือผมก็รีวิวไปประมาณหลายงานแล้วแหละนะครับไปดูได้ครับตั้งแต่ EP ที่1นะครับแล้วก็รีวิวมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ก็งานไหนที่ผมทำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็เรามาทำแบบครั้งแรกอันนี้ก็มาทำเป็นครั้งแรกอีกแล้วอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็แบบไม่ค่อยมาทำนอกรอบนะเพราะว่าผมก็มีเวลาทำคลิปจำกัดผมเหมือนกันนะตอนนี้ก็รู้สึกเครียดนะว่าไม่รู้จะได้ทำคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าแล้วเพราะว่า วันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือเราจะต้องเรียนออนไลน์นะใครที่เรียนออนไลน์เหมือนผมบ้างก็คอมเมนต์บอกมาได้นะว่ามีความคิดเห็นยังไงในการเรียนออนไลน์นะซึ่งมันค่อนข้างแย่หน่อยนะเพราะว่า เราเป็นยูทูบเบอร์ไงเราต้องทำคลิปนะไม่ค่อยมีเวลาละนะครับผม คือมันก็จะทำให้เวลาในการทำคลิปผมน้อยลงนะครับ ซึ่งมันน่าจะต้อง มีการทำคลิปตุนเอาไว้แล้วก็เอาไว้ลง <laughs> นะครับ ในระหว่างที่ เขายังไม่เปิดสอนนะครับ แต่ว่าก็โอเค เราก็พยายามทำคลิปให้บ่อยลงทุกวันแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เบื่อนะครับ <laughs> ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่เบื่อนะครับ ว่า ผมทำคลิปทุกวันแล้วท่านผู้ชมเบื่อต้องขออภัยนะครับ ผมก็ พยายามทำให้มันทุกวันนะเนาะอู้มีคนพิมพ์ค่ะโอ้โหแม่ง <laughs> มีคนพิมพ์ค่ะปุ๊บนี่ผมต้องแบบ ต้องอ่านหน่อยแหละนะครับ ทำไง ของเราขึ้นหิวข้าวอ่ะโอ้โห พิมพ์น่ารักซะด้วย โอ้ผู้หญิงจริงหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเจอดุ้นนะท่านผู้ชมนะเล่นๆอยู่ระวังเจอดุ้นนะครับท่านผู้ชมนะผมไม่รับผิดชอบนะเว้ยคือส่วนใหญ่เกม GTA เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเล่นเยอะนะครับผมผู้หญิงนี่จะเป็นส่วนน้อยนะครับผมในการเล่นเกมนะมีในเซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟนั้นก็น่าจะมีคนเล่นเยอะนะครับผม <laughs> นะฮะโอเคแล้วก็ทับรีดนมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อมันรีดได้รัวๆเลยเหรอเดี๋ยวดูดิว่ามันมีจำกัดหรือเปล่านะเดี๋ยวกด Y มาดูนะครับ ไอเทมของฉันนะครับไอเทมเก็บของอาชีพนี่นมวัวเราต้องเก็บไปได้100กิโลวะท่านผู้ชม โอเคงั้นเราเก็บไปครบ100กิโลเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะเมื่อกี้เซิร์ฟรีนะครับผมมันบอกว่าคุณยังไม่ได้สมัครงานแสดงว่าเราต้องไปสมัครงานใหม่เนาะโอ้โห แสดงว่าเราต้องเสียเงินอีกแล้วเหรอ โอเคมารีดนมหนึ่งบ้างนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะ save นะ แต่มัน save นะผมกดตัว Y แล้วก็ item นะครับผมก็กระเป๋าเก็บอาชีพนี่ไง นมวัว79กิโลละอีกนิดเดียวแล้วผู้ชมนะเราจะได้ไปขายกันแล้วนะครับผมโอเค นะแล้วก็อดใจทำกันอีกนิดนึง โอเคนะครับตอนนี้นมของคุณเกิน100กิโลแล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องไปขายกันเลยนะครับผมซึ่งตลาดที่ขายก็ต้องเป็นตลาดแน่นอนนะ เราหิวน้ำอีกแล้วท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเรากินน้ำก่อนน้ำโค้ก อุ้ยเกิดผิดแล้ว พิซซ่าครับป่ะนะครับหิวน้ำแต่กินพิซซ่าเนี่ยนะ โอเคน้ำเปล่าไปด้วยน้ำเปล่าที่แบบเพิ่มพูดน้อยนะ โอเคน้ำโค้กนี่แหละเอ้ากดผิดอีกแล้วท่านผู้ชม ผมชอบกดผิดว่ะ โอเคนะเราต้องลาฟาร์มวัวกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปขายกันนะครับซึ่งสถานที่ขายก็ทับ GPS นะครับผม ทับ GPS แล้วก็ค้นหาสถานที่นะครับเลื่อนลงมาล่างสุดตลาดเมือง LS ครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันเลยนะครับซึ่งวิธีการไปก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมแค่ออกเข้าใหม่นะ <laughs> โคตรง่ายโอเคเราเข้ามาใหม่แล้วก็ไปที่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ นะครับผมจุดเกิดเด็กใหม่แล้วก็วิ่งไปด้านหน้าก็ถึงแล้วครับผมตลาดนะนี่คือการมาตลาดแบบ เกรียนๆของผมเองนะโอเค รับซื้อนมวัวนี่ไงท่านผู้ชมเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ไหนวะ อ๋อนี่ไง อยู่ร้านแรกเลยนะครับผมนี่มีวัวตายอยู่ด้วยอ่ะท่านผู้ชมกด space bar ขายนมวัว100 กิโลกรัม ขายได้กิโลกรัมละ35 บาท350แล้วเหรออ๋อ3,500โอ้ตกใจนะฮะจริงเราได้ไม่ถึง 3,500 หรอกเพราะว่าเราสมัครงานไปด้วยนะผมนะ ผมสมัครงานไป2รอบนะจริงๆมันสมัครงานรอบเดียวก็ได้แล้วนะผมแต่ว่าผมหลุดไงคือมันหลุดมันรีเซิร์ฟก็เลยต้องสมัครใหม่ถึงรอบก็เลยผมต้องเสียเงินไป 2,000 นะครับคือได้เงินมาจริงๆก็น่าจะเป็น 1,500 บาทนะสำหรับผมนะแต่ของท่านผู้ชมที่ถ้าหากว่าเซิร์ฟไม่รีท่านผู้ชมก็ทำได้เรื่อยๆนะผมก็เมื่อกี้ได้มา 3,500 ท่านผู้ชมก็ได้ 2,500 นะครับผมก็คือเสียค่าสมัครไป 1,000 นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟ Career นะครับสำหรับ EP ที่ 5 EP สุดท้ายแล้วนะครับผมต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Career นะครับ ก็มีคลิปสอนโหลดอยู่นะครับสามารถไปโหลดมาได้นะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับ EP ที่ 5 นี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ